อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ครับเอาใจสายโซเชียลกับเมนูที่กำลังฮิตอย่างหมูคลุกฝุ่นกระเทียมกรอบเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับทำหมูกันเลยครับเรามาหั่นหมูกันครับสำหรับหมูวันนี้ครับผมเลือกใช้เป็นสันคอหมูครับ ตอนนี้เราหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหมักกันครับ หมักเนื้อหมูของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มความหอมให้กับน้ำหมักหมูของเราด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ น้ำตาลทรายครับ เดี๋ยวผมจะหมักไว้ประมาณ30นาทีครับระหว่างรอหมูของเราหมักเดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมไทยกันครับ โขลกกระเทียมครับใส่ลงไปเลยครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นกระเทียมไทยพร้อมกลีบครับเพื่อให้กลิ่นหอมครับแล้วก็กรอบๆของเปลือกครับ ผมจะโขลกให้หยาบประมาณนี้ครับ ตอนนี้หมูของผมหมักครบ30นาทีแล้วครับขั้นตอนต่อไปครับผมจะใส่แป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ใส่แป้งของเราประมาณครึ่งซองครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นครับ เดี๋ยวเรามาทอดกันครับ สำหรับหมูของเราครับค่อยๆใส่ลงไปในน้ำมันครับอย่าใส่ทีเดียวครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นก้อนครับ ใส่กระเทียมที่เราโขลกลงไปครับ สำหรับไฟครับวันนี้เราต้องใช้เป็นไฟอ่อนๆครับเพื่อที่จะให้หมูของเราสุกเสมอกันครับแล้วก็ไม่ไหม้ก่อนรวมไปถึงกระเทียมครับจะทำให้กระเทียมของเรากรอบและไม่ไหม้ครับใส่พริกขี้หนูของเราลงไปครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมจะตักขึ้นจากน้ำมันครับ ซับน้ำมันไว้ครับ ตอนนี้หมูของเราทอดมากรอบๆหอมๆยั่วๆเลยครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับจัดจานกันครับใส่หมูของเราลงไปเลยครับกรอบหอมมากครับ ตกแต่งเพิ่มด้วย watercress ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมูคลุกฝุ่นกระเทียมกรอบยั่วๆครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว